สบายดีจ้า ป้าลุงสู่ผู้สู่คน สวัสดีตอนแลงเด้อจ้า มื้อนี้กะเป็นมื้อที่ 4 ที่ 5 แล้วแหละ กะบ่ปวดปานใดแหละ มื้อนี้น้องนัทสิเข้าครัวเฮ็ดกิน กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินข้าวแต่เช้าพู้น แบบมันบ่อยากหั้นนะ จนสิแลงแล้ว สิเข้าครัวเฮ็ดกิน สิต้มสุกี้กินเด้อจ้า กินได้แต่ของเบาๆนั่นแหละเนาะพี่น้อง ใส่เต้าหู้ไข่ แล้วก็หมูสับ แล้วก็วุ้นเส้นจ้า ว่าสิใส่หมูยอนำ แต่บ่กินกะอย่า มันแข็งโพด เรียบร้อยแล้ว นี่ <laughs> น้องนัทกินได้แต่ ยังกินได้แต่แบบนี้ ยังกินแบบอื่นยังบ่ได้ ฮ้อน หากะเฮ็ดแล้วเมื่อกี้นี้ มีหมูสับ แล้วกะมีเต้าหู้ เอ้ย บ่แม่น เขาเอิ้นหยังวะ ลืมแล้ว ก็แม่นแหละ เต้าหู้ไข่ ฮ้อน พ่อหวานเพิ่นไปเอาฟืน น้องนัทว่าสิไปเอานำ กะอย่าแล้ว เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว ไปเอาพัดลมน้อยมาเปิดถังซะบ่นี่เนาะ มาไปเอาพัดลมมาถังก่อนแป๊บนึง บ่ไหว ชึบ ตั้งอย่างนี้ <laughs> เอาพัดลมถังนำ ฮ้อน เขาจะบ่ไหว สิเล่าให้ฟัง นอนมื้อคืนนี้เกือบนอนบ่ได้ เว้าหลายก็บ่ได้ เหล็กอยู่ในนี่ค่ะ บาดเบิด เหงือกน้องนัทแถวปากนี่ค่ะ พี้ บาดเบิดอยู่พี้ ก็บาดพี้ ฮ้อนในนำ เป็นฮ้อนในนำ เพิ่นว่า FC ว่าเป็นแต่ช่วงแรกๆ ประมาณอีกทิดสองทิดก็เซาแล้ว เฮ้ย ยังอีก แบบไปดึงเหล็กอีกแต่ละเดือนแฮงสิเจ็บอีก มื้อแรกน้องนัทเฮ็ดดอกหลุด บ่แม่น ดอกมันหลุดเองสามดอกพู้น น้องนัทไปเปลี่ยน เพราะว่าท่านหมอเว้าว่า น้ำลายมีกรดและเฮ็ดให้ดอกหลุด <laughs> น้องนัทก็งงบ่เข้าใจคือกัน ไปเปลี่ยนมาแล้วก็บ่หลุด แต่เรื่องปวดนะบ่ได้ปวดปานใด ก็ปกติ แต่กินยาก แล้วก็ยังแบบเหล็กยังขูดปากอยู่ ยังบ่ลื่นปานใดหั้นนะ เอาหูไข่เนี่ย ติดแข้ว โหลดมาใส่เด้เนาะ คันกินข้าวกะ ข้าวหาบ่ได้ลงดอก ท้องน้องนัทน่ะติดอยู่พี้ นี่อ้อมเบิด ติดเบิดแถวนี้ค่ะ บ่ได้ลงท้องน้องนัทจักเม็ดดอก ว่าแต่กินเข้าไปแล้วกะติดนี่ ติดนี่ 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 ติดอยู่ในซอก บ่ได้ลงท้อง ไปบ้วนปากก็จนว่าข้าวจนเต็มออกมาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้น้องนัทจนเอากระดาษทิชชู่มาปิดแม่ในแถวนี้ มันบาด มันเจ็บแฮง ไข่แต่อันนี้มันอ่อน มันบ่ได้หยำหลาย แต่เต้าหู้ไข่อร่อยมาก จิกแข้วเบิดแล้วบ่จัก <laughs> มีแฮงเด้ มีพัดลม ป้า มีพัดลม เหื่อแตกเหื่อแตน หน้าก็เยอะ <laughs> น้องนัทเอาพัดลมนี่แหละไปโรงเรียน ตอนช่วงฮ้อนนะ เอาไปคือว่าเบิดแบตไวไว หรือแบบเฮาพัดตลอด มันเบิดไวบ่ แซ่บ ขออภัยหลายๆ ที่น้องนัทแบบนี้หั้นนะ เพราะว่ามันติดแถวแข้ว แถวซอกแข้วแหละ มันปวดหั้นนะ ต้องแบบนี้ตลอด <laughs> ขออภัยหลายๆ เด้อจ้า โดย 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 นี่แม่กินนี่นำเฮาบ่แม่ ลงมาแม่ ทางเฮือนสาวอุ่นเปิดเพลงแล้ว สาวนิ่มเพิ่นมาหลิ้นนำ เฮือนสาวอุ่น
หิว
มาแม่
โอ้ย โอ้ย
นอนก็ตื่นนอน เพิ่นเมื่อย
โอ้ย อ้าย กินตากแดดก็บ่แดดบ่ล่ะ
บ่ได้แดดเลยแม่
ไปไขไว้บ่นะ
เต้าหู้ไข่อร่อยมาก นัวคัก แซ่บ บ่เบิดซ้ำ อิ่มก่อนแล้ว กินบ่หลาย แบบมันบ่อยาก บัดตอนยังบ่ได้ดัดนะ อยากอยากได๋ แบบมันหิวตลอดหั้นนะ แบบเวลาดัดแล้ว แล้วกะเวลาดัดแข้วแล้วแหละ กินกะแบบกินกะกินบ่หลาย กะแบบบ่ได้กินกะบ่อยากหั้นนะ <laughs> พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องนัทแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า